สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ วัดแจ้งครับ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วก็มีคนบอกว่าให้มาถ่ายบรรยากาศในส่วนของการแกะพิมพ์หน่อยครับ ก็นี่แหละครับ ที่วัดแจ้งนะครับ นี่ก็บรรยากาศแล้วครับ การมีต้นเทียนแล้วครับก็พิมพ์นะครับนี่ครับ ให้มาดูว่าหลักการที่แกะพิมพ์เป็นยังไงครับ นี่ก็จะเป็นลายเทียนนะครับ นี่ครับ ลายพุ่มข้าวบิณฑ์ ลายกาบคอเสา ลายบัวรวม ลายบัวใบเทศ ลายกนกเปลว ลายแข้งศิลป์ ลายเครือเถานะครับ ลายประจำย่าม ลายกระจังฟันปลานะครับ นี่มาไม่นะครับ นี่มันติดชื่อไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ครับกำลังแกะพิมพ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกำลังแกะพิมพ์นะครับ เด็กกำลังแกะพิมพ์นะครับ นี่ครับกำลังแกะพิมพ์นะครับ มาคอมเมนต์นะครับในการแกะนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ คนไหนที่ว่างๆก็ช่วยกันมาแกะกันเยอะๆนะครับนี่ก็ได้ไปติดลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะมาติดแบบนี้แหละครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ คนไหนที่ดูคลิปแล้วก็มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องพาลูกศิษย์ผมมาแล้วครับ แบบนี้ครับต้องพาลูกศิษย์ผมมาติดแล้วครับ แบบนี้ครับนี่ครับ ปกติวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลก็จะพาลูกศิษย์มาติดอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่กับบรรยากาศนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เห็นแล้วก็ช่วยกันมาแกะเยอะๆนะครับ ที่วัดแจ้งนะครับผม